สวัสดีครับ พบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับ เราอยู่ในช่วงอยู่บ้านแล้วก็ปลูกต้นไม้กันนะครับ วันนี้จะมาแนะนำทุกท่านให้รู้จักกับต้นไม้ประเภทหนึ่งที่เป็นไม้เป็นสมุนไพรโบราณ แล้วก็เป็นไม้โชโขดโชหัวนะครับ นั่นก็คือต้น พุงช้างครับผม ต้นพุงช้าง นี่คือลักษณะของต้นพุงช้างนะครับ เรียกเป็นทางการว่าบอระเพ็ดพุงช้างนะบอระเพ็ดพุงช้างนะครับสรรพคุณมันเยอะมากไอหัวมันก็มีประโยชน์นะฮะเอาไปฝานตากแดดแล้วก็ ดื่มกินเอามากินนะครับเอามากินนะครับ แก้โรคมือไม่มีแรงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะบำรุงกำลังต่างๆ แต่ว่าตอนนี้เขากลายมาเป็นไม้ประดับละไม้ประดับแล้วนะครับ สาเหตุที่ชื่อพุงช้างเนี่ยน่าจะเป็นที่หัวหรือไม่ก็ ใบนะฮะ เนี่ย ใบมันจะ โหใหญ่มากเห็นไหม ใบใหญ่มากอ่ะเป็นรูปหัวใจคล้ายๆใบโพขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็โชว์หัวนี่แหละนะผมได้มาก็สั่งออนไลน์มาเหมือนกันนะครับ ด้วยความชอบไม้โขด ผมรู้สึกว่าไม้โขดเนี่ยมันเป็นไม้ที่ เป็นไม้แห่งปรัชญา แล้วก็ไม้ที่ฉลาด แล้วก็ไม้ที่ได้ข้อคิดหลายๆอย่าง มันรู้จักการสะสมอาหารด้วยนะ เก็บไว้ในหัวของมันนะครับ ผมว่าไม้เหล่านี้ น่าสะสมดูมีเสน่ห์ได้หลักปรัชญาในการใช้ชีวิต แล้วก็ได้สิ่งต่างๆ ก็เลยหลงรักไม้โขดนะครับ เพื่อนเขามาเที่ยวที่สวนเขาบอกว่าเอ้ยไม้อะไรเหมือนก้อนขี้ควายเลยเขาว่าอย่างงี้ <laughs> เหมือนก้อนขี้หมาก้อนขี้ควาย <laughs> เหมือนก้อนหินอะไรเงี้ย ผมก็พูดอะไรไม่ออกนะ เอาเป็นว่าเขาสวยในแบบของเขาแหละนะเนี่ยมันเหมือนก้อนหินแล้วก็มีต้นไม้งอกขึ้นมานะฮะอันนี้คือต้นพุงช้างนะครับ หรือว่าบอระเพ็ดพุงช้าง เดี๋ยวจะให้ดูความแตกต่างระหว่างต้นบัวบกโขดแล้วก็ต้นบอระเพ็ดพุงช้าง หรือว่าเรียกสั้นๆว่าพุงช้างว่ามันต่างกันยังไงนะครับ อันนี้จะเป็นต้นบัวบกโขด บัวบกโขดก็ ใบเขาก็จะเล็กๆกลมๆแล้วก็สวยๆเป็นไม้โชว์ใบอีกอันนึงแล้วก็โชว์โขด โชว์ไอ้ก้อนขี้ควายนี่แหละ <laughs> ก้อนหินนี่แหละ <laughs> นี่คือ บัวบกโขดครับผมหรือว่าบัวโขดนะฮะ จะโชว์หัวเขาก็จะเก็บสะสมอาหารเหมือนกัน อันนี้จะสูงไม่เท่าไหร่จะเป็นไม้ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะฮะเขาจะสวยแล้วก็ เขาจะหันไปทางแดดถ้าอยู่แดดเนี่ยเขาจะเตี้ยแต่ถ้าเขาอยู่ในร่มเนี่ยเขาก็จะเลื้อยไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือต้นบัวบกโขดทีนี้มาดูต้น บอระเพ็ดพุงช้างครับผมบอระเพ็ดพุงช้างเนี่ยใบจะใหญ่กว่าเอาหัวมันดีกว่านี่ ใบจะใหญ่กว่ามากๆใบจะใหญ่แบบ ใหญ่จริงๆยิ่งถ้าเราเลี้ยงไปเรื่อยๆเนี่ย ดูใบมันจะใหญ่คล้ายๆใบโพนะครับแล้วก็เลื้อยเป็นไม้เลื้อยที่สูงเลื้อยไปเรื่อยๆสองอันนี้กินได้หมดเลยนะฮะเป็นสมุนไพรเป็นไม้โขดโบราณของไทย ดินที่ปลูกนะฮะเราจะปลูกใส่กระถางแล้วก็ให้เขาเลื้อยนะครับดินที่ปลูกเนี่ยจะเป็นดินร่วนปนทรายครับผมดินปลูกทั่วไปถุงละ25 บาทถุงละ30ถุงละ50ดินปลูกบอกเขาว่าดินปลูกทั่วไปแล้วนำมาผสมกับทรายครับนำมาผสมกับทรายเขาจะ ชอบทรายหน่อยนะครับนี่มันทนอยู่เพราะว่าเป็นไม้ที่เกิดตามภูเขาหินปูนเขาก็จะหาอาหารได้ง่ายแล้วก็สะสมอาหารนะครับผมจะใช้นี่แหละประมาณนี้แหละเป็นคล้ายๆ พืชไม้โขดทั่วไปนะครับไม้โขดทั่วไปช่วงนี้อยู่ในช่วง <laughs> หลงโขดอยู่หลงไม้โขดนะครับดินร่วนผสมกับดินทรายจากนั้น อันนี้คือหัวพุงช้างครับ เราเวลาเราสั่งซื้อเนี่ยแนะนำว่าให้ติดรากมาด้วยถ้าติดรากมาแบบนี้มันจะเกิดเร็วมันจะหัวมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแล้วมันจะเลื้อยสวย แล้วก็นำไอ้อันนี้ปักลงไปครับผม พยายามให้เขาโชว์หัวนะครับ ประมาณนี้ เขาจะ สวยตรงหัวนี่แหละให้เว้นช่องว่างระหว่างกระถางหน่อยสักหน่อยนึงครับเพราะว่าเผื่อเขาโตมาหัวเขาจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าลงดินได้ก็ดีเลยจากนั้นเราก็ เอาดินมาใส่ครับ อันนี้ดินที่ผมผสมไปแล้วนะฮะใส่ถัง แล้วก็นำดินใส่ลงไปในกระถางเราครับ เขาเป็นไม้เลื้อยนะฮะย้ำอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เป็นสมุนไพรไทยโบราณ นี่เรียบร้อยนะฮะทีนี้เราก็อันนี้ผมไม่ลดเลยนะเพราะผมปลูกเสร็จผมก็ตั้งไว้เนี่ยผมจะลดอาทิตย์ละครั้งนะครับ ตอนเย็นวันนี้จะลดแล้วก็ทิ้งไปอีกอาทิตย์หนึ่งเลยถึงจะลดเขานะครับนี่ไงเสร็จแล้วพุงช้างครับผม ตอนนี้เราก็ปลูก ต้นพุงช้างเราใส่กระถางเรียบร้อยแล้วนะครับจริงๆผมอยากจะบอกว่าพวกไม้โขดพวกนี้เนี่ยไม้โขดไม่ว่าจะเป็นบัวบกโขดเป็นพุงช้างนะครับไม้โขดพวกนี้ถ้าเขาโตขึ้นมาเนี่ยเราไม่พอใจเราก็ตัดทิ้งเราตัดทิ้งเลยแล้วให้เขาโตขึ้นมาใหม่นะฮะแล้วก็ตัดแต่งให้เขาสวยให้เขาเลื้อยไปทางไหนก็ได้เขาพยายามจะเลื้อยไปหาแสงนะครับต้นไม้เนี่ยขาดแสงไม่ได้เขาจะเลื้อยไปหาแสงถ้าเขาอยู่ในร่มเนี่ยเขาจะสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆสาเหตุที่สูงคือ จะต้องพาตัวเองเนี่ยไปหาแสงสว่างให้ได้เพื่อจะได้สังเคราะห์แสงนั่นเองนะฮะเป็นธรรมชาติของพืชนะฮะเราสามารถที่จะตัดอันนี้คือต้น บัวบกโขดนะฮะคือผมไม่ชอบสไตล์นะผมก็ตัดทิ้ง แล้วตัดทิ้งเราเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องทิ้งแล้วก็มาแช่น้ำแล้วก็เป็นไม้ประดับเห็นไหมฮะ นี่ก็ได้สวยใบมันจะเก๋ไก๋ เป็นหกเหลี่ยมมั่งวงกลมมั่งเป็นหัวใจมั่งความสวยของไม้โขดนี่อยู่ที่ใบนะครับเนี่ยอย่างไอตัวเนี้ยขอบแดงเป็นวงๆคล้ายๆเหรียญถ้ามีเยอะเนี่ยเราก็จะมีเหรียญเยอะเป็นไม้มงคลนำโชคอีกแบบหนึ่งในมุมมองผมนะครับ แล้วมาพูดถึงพระเอกของเราวันนี้ <laughs> ตัวนี้นะครับพระเอกของเราก็คือ พุงช้างครับผมพุงช้างเดี๋ยวพูดถึงความหมายก่อนดีกว่า ระหว่างพูดไปด้วยก็จะโชว์ความสวยของพุงช้างไปด้วยนะครับ พุงช้างเขาบอกว่า มีความหมายมีความเชื่อในเรื่องของความอยู่ยงคงกระพันครับเหมือนช้างนั่นแหละนะฮะไม่ใช่ว่าปลูกแล้วจะมีพุงเหมือนช้างหรือว่าตัวใหญ่เหมือนช้าง <laughs> ไม่ใช่นะปลูกแล้วก็จะมีความคงกระพันนะครับผมใช้สักยันต์คงกระพันสุขภาพแข็งแรงอะไรประมาณนี้นะคนที่ปลูกก็จะอายุยืนยาวนะฮะคงกระพันชาตรีแข็งแรงแข็งแรงเหมือนช้างนะครับนี่คือความหมายที่ เขาให้ไว้นะฮะส่วน การเป็นสมุนไพรโบราณเนี่ยเขาบอกว่าช่วยในการบำรุงเลือดบำรุงกำหนัดแล้วก็ต้านมะเร็งเขาจะใช้หัวมันเนี่ยดองเหล้ากินขับเสมหะบำรุงกำลังอะไรนะฮะมีงานวิจัยรองรับเยอะแยะมากมายเลยตรงนี้ผมไม่ขอเอ่ยถึงแล้วกันนะฮะเพราะว่าเราไม่ได้ปลูกเพื่อทำเป็นสมุนไพรแคปซูลแต่เราปลูกเพื่อ โชว์ความสวยของเขาแล้วก็ให้เขาเลื้อย นะฮะและ เดี๋ยวพูดถึงอีกตัวหนึ่งอยากให้ทุกท่านเห็น ผมอ่านเลยแล้วกันนะ <laughs> พุงช้างครับผมต้นพุงช้างเขาบอกว่า ใช้ป้องกันอัลไซเมอร์ เนื่องจากมีสารที่มีคุณสมบัติช่วยให้เจริญอาหารตกขาวอ๋ออันนี้ก็เป็นอีกสมุนไพร อีกตัวหนึ่งอยากให้เห็นตรงนี้เขาบอกว่าพุงช้างเนี่ยจะเห็นได้บ่อยที่กระจัดกระจายอยู่ตามภูเขาหินปูนภูเขาหินปูนนะครับเกาะอยู่ตามหินแล้วก็อยู่บนพื้นดินพบมากที่ภาคตะวันตกแล้วก็ภาคกลางคือจังหวัดราชบุรีกาญจนบุรีอันนี้สั่งมาจากกาญเลยนะที่นี่ไม่ค่อยมี จะอยู่ลึกมากพบใน เขาบอกว่าเจอครั้งแรกเนี่ยเจอครั้งแรกในประเทศไทยนะครับอยู่ที่ หมู่บ้านวังขนายจังหวัดกาญจนบุรีอันนี้ของเขาของจริงนะครับผมคือพุงช้างจากจังหวัดกาญจนบุรี สวยงามมากชอบมากเลยปลูกต้นไม้แล้วก็มีความสุขเวลาได้เห็นต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยเหมือนก้อนหินนะแล้วก็ต้นไม้ก็โตขึ้นมามันก็มีเสน่ห์นะเวลาตื่นเช้าๆจิบกาแฟก็เดินดูต้นไม้เหล่านี้ก็พอได้ ชีวิตก็ได้ลื่นลมหน่อยนะฮะทำให้อยากมีชีวิตอยู่ขึ้นสุขภาพก็จะแข็งแรงขึ้นนะครับวันนี้ลาทุกท่านแล้วพร้อมกับต้นพุงช้างนะครับ ต้นพุงช้าง มีโอกาสซื้อหาก็ซื้อมาเก็บไว้นะฮะการเลือกหัวมันก็เลือกที่มันมีราก นะฮะอย่า พูดถึงการเลือก <laughs> หัวเนี่ยเลือกที่มันมีรากตรงนี้มันจะ อีกหัวหนึ่งไปไหนเอ่ยหัวเล็กๆอีกหัวหนึ่งเล็กๆเลือกที่มันมีรากอะครับเนี่ยตรงเนี้ยพอมันมีรากมันก็เกิดง่ายนะครับโอเควันนี้ลาทุกท่านพร้อมๆกับต้นพุงช้างนะครับ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง VchaiBlog นะครับผมสวัสดีครับ